สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฮะวันอยู่กับช่องยศกรเดอะไลออนกันอีกแล้วนะนะฮะ หรือว่าจะเรียกว่าไลโอเนตก็ได้นะไม่ไม่ได้ว่าอะไร ก็ขอโทษนะฮะที่ห่างหายกันไปนานจริงๆนะฮะช่วงนี้เนี่ยเราติดธุระแล้วก็ช่วงนี้เราเสียใจมากจริงๆนะฮะ เราก็เลยไม่ค่อยมีมีมีเวลามาทำคลิปเลยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกมในตำนานนะฮะที่ สมัยนี้ก็หาดาวน์โหลดได้ยากแล้วนะฮะ นั่นก็คือเจ้าเกม Wild Lion Simulator นั่นเองนะฮะ เป็นเกมที่แบบ ชอบมากเลยเลยนะสมัยตอนผมเป็นเด็กๆนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย ยังชอบเล่นเกมพวก จำลองสัตว์อยู่เลยนะฮะ มันจะมีเกมอื่นนอกจากเกมนี้ก็ก็จะมี Cheetah Simulator นะฮะก็แล้วก็ Simu Simulator Wolf เป็นเกมหมาป่าเกมเสืออะไรก็ก็ว่าไปนะฮะ มันมีหลากหลายเกมนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเคยอยู่ใน Play Store มาก่อนนะฮะ แต่ แต่ว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาอาจจะเอาออกไปแล้วนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมนะ โอเค ซึ่งเกมนี้เนี่ยให้ให้เราจำลองเป็นสิงโตนะฮะ ให้เราเล่นเป็นสิงโตไปล่าสัตว์เพื่ออัพเลเวลนะฮะ โอเค เราไม่เสียเวลานะฮะ เราไปเล่นกันเลยนะฮะ นะฮะ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะฮะ วันนี้เนี่ยพี่โอโอเนี่ยก็จะมีแอป สำหรับดาวน์โหลดรูปภาพตั้งวอลเปเปอร์ที่ ดีแล้วก็ เหมาะสำหรับใช้ในการโหลดภาพแล้วก็ตั้งรูปวอลเปเปอร์ก็ ไปไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะ อันนี้เป็นแอปเอ่อ Pinterest นะฮะไม่ไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิดนะ เป็นแอปที่สำหรับใช้ในการดาวน์โหลดรูปภาพนะฮะ เอาไว้ตั้งวอลเปเปอร์ก็ก็ได้เอาไว้ดูเล่นก็ก็ดีนะฮะ โอเค ซึ่งไม่รู้ว่าแอปนี้มันเก่าหรือว่ามันมาใหม่ๆนะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วว่าแต่แต่ว่าแอปนี้ใช้ดีมากๆเลย โอเค เผื่อบางคนอาจจะใช้ไม่ไม่ไม่เป็นนะฮะว่ามันใช้ยังไงนู่นนี่นั่นนะฮะโอเค เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลย อ่าสมมติว่าเราอยากได้รูปอนิเมะ หรือว่าเป็นการ์ตูนอะไรต่างๆ หรือว่าเป็นสัตว์อะไรต่างๆก็เราก็สามารถพิมพ์ได้ตามใจชอบเลยนะฮะอันนี้สมมติแล้วกันอ่ะเราอยากได้รูปสิงโตนะฮะเราก็พิมพ์มาไปไปเลยนะฮะนี่มันก็จะโชว์รูปแบบนี้ โอเค แล้ววิธีตั้งรูปวอลเปเปอร์ทำยังไงล่ะ ก็ เราสามารถเลือกไหนก็ได้นะ เอ่อเป็นรูปใดรูปหนึ่งนะฮะอ่าสมมุติเราเอารูปนี้นะฮะ แล้วก็ เราอยากจะกดบันทึกในตัวแอปแล้วก็กดคำว่าบันทึกได้เลยนะฮะ โดยตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอร์ดที่เราเอาไว้สร้างนะฮะเราสามารถสร้างได้ตามใจชอบเลยนะฮะ แต่พี่โอเนี่ยจะกดตรงคำว่าสิงโตนะฮะอ่าเราก็กดเข้าเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ มันจะมีตรงสามจุดนะฮะอ่าสังเกตไหมแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าสามจุดแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ อ่าแล้วก็กดออกมานะฮะมันจะอยู่ในรูปเลยนะฮะไหนไหนล่ะอ๋อนี่ไงแล้วก็สามารถตั้งเป็นรูป wallpaper ได้ทันทีเลยนะฮะโดยการที่เรากดคำว่าตั้งเป็นนะฮะ แล้วก็กดคำว่า wallpaper นะฮะ อ่าแล้วก็เราสามารถกดได้ตามใจชอบเลย แล้วก็กดคำว่าตั้งค่านะฮะเราเลือกได้สองแบบอ่าแต่ว่าเราขอเลือกเป็นแบบจอโฮมแล้วกันนะฮะอ่ากดเข้าเข้าไปคำว่าจอโฮมนะฮะ เพียงแค่นี้ก็จะสามารถ ดาวน์โหลดตั้งเป็นรูป wallpaper ได้ได้แล้วนะฮะสำหรับแอปอ่ามันชื่อแอปอะไรวะ ชื่อเรียกยากมาเลย <laughs> Pinterest นะฮะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะฮะ อ่า เปิดตัวเกมมาก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งอ่าไอตรงกรงเล็บเนี่ยคือเป็นใช้ในการสำหรับโจมตีนะฮะเวลาเราใช้ในการโจมตีเหยื่อต่างๆนะฮะ ส่วนตรงหัวสิงโตเนี่ยก็คือเป็นหัวที่เราเอาไว้ใช้เรียก เพื่อนของเราเอ้ยเสียงลดไป เพื่อนของเรานั่นเองนะฮะหรือว่าใช้เรียกนะในการล่าเหยื่อนะฮะส่วนปุ่ม ลูกศรนี้นี่คือเป็นปุ่มในการเร่งนะฮะในการเคลื่อนไหวนะฮะอ่ามันจะมีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยนี่ก็คือจะเป็นค่าประสบการณ์นะฮะที่เราล่าเหยื่อได้นะส่วนข้างบนอ่ารูปหัวสิงโตก็คือเป็นเลเวลของเรานั่นเองนะฮะ ส่วนข้างบนสีแดงๆก็คืออ่าเป็นเลือดนะฮะหรือว่า พลังชีวิตของเรานั่นเองนะฮะส่วนอ่า ตรงสีฟ้าๆนี่นี่คือเป็นมานานะฮะโอเคเดี๋ยวจะเล่นฮะให้ดูนะฮะ อ่าอ๋อลืมบอกไปตรงนี้มันจะเป็น quest นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราล่า quest สำเร็จตามที่มันเอ่อกำหนดให้เนี่ย ค่าประสบการณ์ตรงนี้มันจะเพิ่มไวมากๆเลยนะฮะโอเคเรามาเรามาล่าง ทุยเอาเอาใหม่ก่อนเรามาล่ากวางกาเซลกันก่อนโอเค ฮึบฮึบอ่าเวลากดมันก็จะมีแสงขึ้นมาด้วย อ้าวไม่ตายเรียบร้อยนะฮะ เลยอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้ มาตอนแรกๆแล้วเราก็เจอสัตว์จอมโหดเลยนะฮะแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปสู้กับมันดีกว่านะฮะสำหรับแรดนะฮะ แรดเนี่ยเลือดมันสูงไปนะฮะเกินกว่าที่เราจะรับมือได้นะฮะเราให้เราเลเวลสูงกว่านี้ก่อน เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมี อี พี ต่ออย่างแน่นอนนะฮะจะถึงจะทำถึงห้า อี พี นะฮะ ซึ่งอ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบ quest นะ แต่ถ้าเรา quest สูงเท่าไหร่หรือว่าเลเวลเราสูงเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำ quest ตามที่มันกำหนดได้ยากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆนะฮะเราก็เลยทำแค่ห้า อี พี กัน ไปก่อนนะฮะเออโอเค เรามาล่ากวางกวางตัวตัวที่สองกัน โอเค เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปมันให้ล่า อ่า ม้าลายสองตัวนะฮะ อือหือ ฝากไว้ก่อนนะเจ้าแรดนะฮะ เออ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งฮะ จริงๆก็เนี่ยสิงโตถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ย เขาสามารถที่จะล่าสัตว์ เขาจะชอบกินสัตว์พวกกีบเท้าเป็นหลักนะฮะ อ่า ก็ ก็อย่างเช่นยีราฟ ม้าลาย แล้วก็กวางนะฮะ แล้วก็ควายนะฮะ แล้วก็ลูกช้างนะฮะ เป็นอาหารหลักของเขานั่นเองนะฮะ โอเค อ่า เรา เราเจอม้าลายแล้วนะฮะ ตอนนี้รู้ รู้สึกมันจะสู้เรานะ อ่า มา มันสู้ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย สัตว์ทุกตัวเนี่ยจะสู้กับเราหมดทุกตัวเลย ยกเว้นไอ้กวางกาเซลนะฮะ มันจะไม่สู้กับเรา มันจะหนีอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค เราต้องล่าสัตว์ระดับแบบว่า เอาง่ายๆก่อน อย่าเพิ่งไปฆ่าพวกแรดพวกช้างนะฮะ ไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะฮะ โอเค ยีราฟพอ พอสุดอะ พอที่จะรับมือได้ได้อยู่นะฮะ เลือดหกสิบสามนะฮะ บึบ บึบ สำหรับเกมนี้นะนะฮะ เสียง เอ่อ เอฟเฟกต์ของเกมนี้ก็ทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ อืม มันเป็น อุ้ย เจอแรดสองตัวเลย เอาไว้วันหลังนิดดีกว่านะฮะ ไว้ต่อ อี พี หน้าเนาะ เพราะว่า เรารอให้เราเลเวลสูงๆกว่านี้ก่อนนะฮะ เราถึงจะไปฆ่าแรดฆ่าช้างอะไรพวกพวกนี้ได้นะฮะ โอเค โอเค เราเจอกวางกาเซลตัวตัวที่สองแล้วนะฮะ แต่ว่าม้าลายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ยืนเท่เลยเลยนะเพื่อน ตอนนี้สกอร์ของเราอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะฮะ ซึ่งสกอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการอัพ เอ่อ พลังของเรา หรือว่าเอาไว้ซื้อเพื่อนของเราได้นะฮะ แต่ตอนนี้เรา เราขอหาไอ้ อ่า ม้าลายก่อน รู้สึกมันจะหายากเหลือเกิน โอเค วิ่งไปวิ่งไป อืม ม้าลายหายไปไปไหนอ่ะ ข้อเสียของเกมนี้ก็คืออ่า เวลามันจะ ล่าสัตว์ตามที่เรา เราไม่ต้องการนะฮะ อย่างเช่นเราอยากได้ม้าลายเนี่ยมันไม่โผล่มาให้นะฮะ เออ ถามว่ามีมีเกมอื่นนอกจากสนุกกว่าเกมไอ้ Lion Simulator ไหม ก็มีฮะ เดี๋ยวเอาไว้ วันหลัง เอาไว้เอาไว้ที่ทีหลังเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะหันมาเล่นเกมเอ่อเกี่ยวกับพวกจำลองสัตว์บ้างฮะ เกมชิวๆนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอม้าลายเลยนะฮะ อ่า พูด พูดปั๊บก็มาปั๊บเลยนะฮะ อุ้ย เราเจอช้างนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังสู้สู้ยังไม่ได้นะ เพราะว่า ถ้าเราไปสู้กับมันเนี่ย เราอาจจะตีแบบว่าเลือดลดนิดเดียวแล้วก็เราอาจจะตายได้เนี่ยนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะ เอาไว้ เอ่อ เอาไว้เพียงแต่แต่เพียงเท่านี้แล้วแล้วกันนะฮะ โอเค เวลาเราจะออกจากเกมนะฮะ ให้กดตรงสีม่วงๆ มันจะเขียนว่าเมนู เมนูนะฮะ ส่วนตรงสีเขียวๆก็คือ เอ่อ raster เป็นการเริ่มใหม่นะฮะ โอเค เราจะกดตรงสีม่วงแล้วกัน โอเค อะไรวะ เอ้า อะไรวะ โอเค เอ่อ จริงๆแล้ว อันนี้คือพลังโจมตีนะฮะ ส่วนอันนี้คือความเร็วของเรา อันนี้คือหัวใจของเรา แต่เราขออัพ speed เอ้ยไม่ใช่ดิ อัพโจมตีแล้วก็อัพหัวใจก่อนแล้วกัน โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมอ่า Wild Lion Simulator นะฮะ ก็เป็นเกมที่อ่าใช้ได้เลยนะฮะ ถามว่ามันสนุกไหม ก็สนุกนะฮะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะฮะ ให้ไปสักแปดเต็มสิบเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบ นานมากแล้วแต่ก็ยังสนุกอยู่ยังผ่อนคลายได้อยู่นะฮะ โอเค สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้นะฮะ ซึ่งใน Play Store อย่างที่บอกนะฮะ มันก็ หา ดาวน์โหลดไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งมันต้องไปโหลดใน Google เอา เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะ มีต่อ อี พี หน้าอย่างแน่นอน นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ